สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้ วีก็พามาเที่ยว วัดพระธาตุม่อนหลายนะครับเนาะ ที่แม่ขจาน อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ที่ร่มรื่น แล้วก็ วิหารสวยๆ นะครับเนาะแล้วก็ทางขึ้น ที่ร่มรื่นนะครับเนาะ วันนี้ได้มีโอกาส พาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับมาเที่ยวที่ วัดพระธาตุม่อนหลาย แม่ขจาน ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงครับผมอยู่ข้างอันนี้เป็นวิหารก่อนขึ้นพระธาตุนะครับ สวยงามมากครับผม ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวทางเหนือก็อย่าลืมครับแวะที่แม่ขจานวัดพระธาตุม่อนหลายครับ ทางขึ้นก็ ไม่น่ากลัวครับผมทางขึ้นดีมากครับผมทางขึ้นปลอดภัยกับการขับขี่ยานพาหนะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะ ขึ้นได้ทุกคันครับผม นี่ครับทางขึ้นมา สวยงามครับผม เงียบสงบดีครับผม เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อน นะครับเนาะ มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นแบบ เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่สถานที่แบบนี้แบบธรรมชาติขึ้นไป วัดพระธาตุม่อนหลาย ตรงจุดนี้ยังไม่ถึงนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆครับผม สร้างได้สวยมากครับ เดี๋ยวตามวีขึ้นไปที่พระธาตุนะครับผม นี่ก็เป็นทางขึ้นไปพระธาตุม่อนหลายครับผม วันนี้พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน มาเที่ยวบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับผม สองข้างทางก็มีวิวสวยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเนาะ ใครที่อยากมาเที่ยวทางเหนือก็เชิญได้ครับผม นี่ครับผม นี่ป้ายพระธาตุม่อนพระงามครับผม ขึ้นไปทางนี้นะครับเนาะ ตามวีกันไปครับ บรรยากาศเย็นสบายมากครับพี่ๆ นู่นครับผม เห็นพระธาตุไหมครับ อยู่ข้างบนนู่นครับ อยู่ยอดดอยครับผม พระธาตุสวยครับ ยังไม่ถึงครับผม กำลังเดินทางไป ตามกันมาครับผม สองข้างทางร่มรื่นดีมากครับ บรรยากาศเย็นสบายครับผม นี่ก็เป็นป้ายวัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนะครับเนาะ เราจะขึ้นไปด้วยกันครับตอนนี้ครับผม ไป ตรงไปเลยครับผม ทางดีมากครับ ทางดีมากครับผม หนทางขึ้นไปนะครับเนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาเที่ยวทางเหนือไม่ผิดหวังครับผม บรรยากาศดี วิวสวยครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม อีกนิดครับ ขึ้นไปอีกนิดครับผม ถึงแล้วครับผม วัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายครับ นี่ครับผม นี่ครับ มาถึงแล้วครับผม เราก็ได้มาถึงข้างบนนะครับเนาะ ของวัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนะครับเนาะ สวยงามมากครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ใครมาเที่ยวทางเหนือไม่ผิดหวังครับผม สะอาดสะอ้านครับผม บริเวณรอบๆ ครับ ห้องน้ำห้องท่าครับ มีพร้อมให้ข้างบนหมดครับผม พี่ๆ น้องๆ ก็มาเที่ยวกันได้ครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปข้างบนพักสักแป๊บนะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามมากครับผม นี่ก็เป็นทางลงครับ ก่อนจะขึ้นพระธาตุครับผม แวะดูสวนตะบองเพชรครับ โอ้โห มีหลากหลายครับผม ปลูกไว้สวยๆ ครับผม เพื่อทุกท่านที่มาเที่ยวที่นี่ได้รับชม นี่ครับ สวยไหมครับผม ขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ขอบคุณกำลังใจที่มีให้วีนะครับเนาะ ที่ให้ทำคลิปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้มารับชม ขอบคุณจริงๆ ครับผม อันนี้ก่อนขึ้นบนพระธาตุนะครับเนาะ แวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ก่อนขึ้นพระธาตุครับผม สวยครับ ทุกที่ที่วีพาไป เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ครับผม อยากให้เพื่อนๆ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กับวีบ้างนะครับเนาะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวทางเหนือ ส่วนวัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนี่ก็อยู่แม่ขะจานนะครับเนาะ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวิวข้างบนครับผม ข้างบน มองไปตรงนู้นก็เป็นที่พักขาวๆ แล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ อีกที่หนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวทางแม่ขะจานของเรานะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บจะพาไปตรงนู้นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ดูวิวบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนดูพระธาตุสวยๆ ข้างบนนู้นนะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับผม ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยครับ ไปกันต่อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ขึ้นไปดูพระธาตุกัน ก็มีทุกคนมาเที่ยวกันด้วยครับผมวันนี้ ก่อนขึ้นพระธาตุเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับผม ขึ้นไปด้วยกันครับ อันนี้เป็นลานพระธาตุนะครับผม บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับพี่ๆ คน สวยไหมครับ ตามวีขึ้นไปดูเลยครับผม สวยงามจริงๆครับผม สูงเลยครับผม เป็นยอดดอยนะครับเนาะ ยอดดอย ใครมาทางเหนือก็เชิญครับผม กราบไหว้สักการะขอพรได้ครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆพระธาตุครับ นี่ครับ วิวรอบๆพระธาตุครับผม ร่มรื่นครับผมบรรยากาศเย็นสบายครับข้างบนครับ ลมพัดเย็นสบายดีครับผม ใครที่อยากมาก็ มากันได้ครับผม มากันแบบเพื่อนฝูงครอบครัวนะครับ วันหยุดหาที่เที่ยวไม่ได้นะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศข้างบน ยอดดอยสูงๆบนพระธาตุเรามองไปข้างล่าง จะเป็นวิวที่สวยครับ นี่ครับ วิวข้างบนครับ มองไปข้างล่างครับผม อย่างที่วีเคยบอกไปนะครับนะว่า ขอบคุณจริงๆขอบคุณกำลังใจ จากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ที่ทำให้วีมีแรงผลักดัน ทำคลิปต่อๆไปเพื่อให้เพื่อนๆได้มารับชม กันอีกนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมขอบคุณจากใจ นี่ครับผม นี่ครับมองจากข้างล่างขึ้นไปครับสูงเลยครับผมสวยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผม บรรยากาศดีมากครับผม ทุกๆการเดินทางของวีก็ได้จากกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับผม ที่จะให้ได้ทำคลิป แล้วก็ พาเที่ยวสถานที่ที่เพื่อนๆไม่เคยได้มากันนะครับเนาะก็อยากให้มีโอกาสก็ได้มากันสักครั้งหนึ่ง มาเที่ยวทางเหนือนะครับเนาะ รับรองไม่ผิดหวังครับ บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ มองไปข้างล่างสวยครับผม นี่ก็คือบริเวณรอบๆของพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนะครับ ครับมองไป สุดสายตาตรงนู้นก็เป็น พระ วัดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเรา จบ การคลิปเที่ยวตรงนี้แล้วเราจะพาไปเดี๋ยววีจะพาไปเที่ยวตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ วัดพระเจ้าม่อนหลายกันก่อนนะครับเนาะ นี่เป็นบริเวณรอบๆครับผม ลงไปครับผม นี่ครับบรรยากาศ วัดพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมมีก็ขอกำลังใจจากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้วีได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้มาดูกันอีกนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับผมขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณจากใจ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ วีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนด้วยมากครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ